ไปเลยไปเลย ไม่มีโอ้โหมีปัญหานิดหน่อยครับ อืม ไปแล้ว เอาแล้วครับ อาละวาดนิดหน่อยครับ ไปแล้ว โอ้โห พลิ้วไหวกับทางโค้งครับ ทางตรงไปซิกแซกนิดหน่อยครับ ไม่รู้ว่าจะทำยังไงครับคราวนี้ พังสนามแล้วครับ อาละวาดนิดหน่อยครับ เดี๋ยวไม่ไม่เดี๋ยวก็ไม่นิดหน่อยแล้วครับ เดี๋ยวก็มากแล้ว ไปแล้วครับ ลงไปตัดหญ้าแล้ว <laughs> ไปแล้วโอ้โห มีถูๆไถๆนิดหน่อยครับ เดี๋ยวก็พังครับ เบิ่งทรง โอ้โห
เบิ่งทรงกับเบิ่งทรง
มอเตอร์นี่แรงครับ แต่ รถรถนี่แรงอยู่ครับ ทางไม่ค่อยดีครับ
งาน
เกี่ยวกับการทาง
มีแต่ทางโค้งครับ
มึงมึงเกี่ยวกับการมึงมาขับเองนี่ มึงมาขับไม่เป็นเอง
เอ่อรถนี่แรงอยู่นะครับ แรงใช้ได้ครับ พี่น้อง
แต่คนมาขับไม่เป็นครับโอ้ย
แต่ต้องขูดขูดถูถูไถๆกับสนามนิดหน่อยครับ พังพังแล้วครับ ไปให้ถูกครับ ไปให้ถูก อย่าอย่าหลงกลนะครับ สนาม สนามแม่นนท์ครับมีมวลมืด
มันมืดหาอะไร
จบรอบแล้วใช่ไหมครับ ให้เข้าให้ให้เข้าครับ ให้เข้าดีๆ
โอ้ยหันบ่มันค้าน่ะแม่หันมันค้ามันเป็น
ยังไม่เข้านะครับ เข้ายัง เอ่อ ผ่านแล้วครับพี่น้อง
มัน